ชายคนนี้เพิ่งคว้าชัยชนะอันยิ่งใหญ่จากแนวหน้าแต่ระหว่างทางกลับบ้านเขาถูกสตรีชั้นสูงที่ดูถูกคนอื่นด่าทอต้องคุกเข่าขอโทษสามีของนางมิฉะนั้นรอติดคุกได้เลยเมื่อเห็นฉากนี้ข้าโกรธจนระเบิดเตรียมตบเขาให้กลายเป็นหมอกเลือดขณะนั้นทีมรักษาความปลอดภัยเรือเหาะรีบมาหัวหน้าทีมเป็นผู้แข็งแกร่งระดับเก้าขั้นแต่เมื่อผู้แข็งแกร่งระดับเก้ามาถึงรู้สึกถึงกลิ่นอายหน้าสะพรกลกลัวจากตัวข้าเขากลืนน้ำลายอย่างแรงอย่าทำร้ายคนจับเขาเร็วเข้าสตรีชั้นสูงนั้นเหมือนเห็นฟางช่วยชีวิตตะโกนชี้มาที่ข้าหัวหน้าทีมพูดกับข้าว่าพี่น้องอย่าหุนหันบนเรือเหาะยังมีคนอื่นอีกมากปล่อยมือเร็วข้าไม่แม้แต่จะเงยหน้าพูดเสียงเย็นว่าหลีกไปยืนข้างๆขณะพูดข้าขูดเค้กจากหน้าชายคนนั้นเต็มมือและยัดเข้าไปในปากเขาทั้งหมดทีมรักษาความปลอดภัยมองไปที่หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมยื่นมือห้ามทุกคนถอยหลังไปเล็กน้อยหน้าผากเขามีเหงื่อออกเพราะเขาจำข้าได้แล้วในฐานะผู้แข็งแกร่งระดับเก้าขั้นเขามีข้อมูลมากในสหภาพนักรบงานนี้ได้มาผ่านสหภาพนักรบและมักไปที่เหวลึกสำหรับนายทหารหนุ่มยศเสือน้อยแห่งเขตทหารหมิงจูสหภาพนักรบพูดถึงมานานแล้วจะไปยั่วโมโหได้ยังไงเมื่อเห็นหัวหน้าทีมถอยสตรีชั้นสูงตะโกนโวยวายอีกเริ่มข่มขู่ทีมรักษาความปลอดภัยแต่ไม่มีใครในที่นั้นกล้าเข้ามาสตรีชั้นสูงอุ้มลูกสาวและไม่กล้าเข้าใกล้ถ้าข้าคลั่งและตีเธอด้วยเธอก็ต้องยอมรับความเสียหายข้ายัดกระดาษแข็งที่เต็มไปด้วยเค้กเข้าปากชายคนนั้นทั้งหมดแล้วยืดคอและลุกขึ้นเจ้าจะต้องจ่ายราคาข้าจะให้เจ้าเข้าคุกทันทีที่ลงจากเรือสตรีชั้นสูงกัดฟันดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและน้ำตาเจ็บปวดมองสามีตัวเองถูกข้ากดลงพื้นยัดของจนหน้าอับอายทำให้เธอโกรธจนตัวสั่นทุกคนรอบๆมองพวกเขาในเมืองหลินยวนเคยได้รับความอัปยศเช่นนี้ที่ไหนแต่ไม่คาดคิดว่าจะถูกไอ้คนไม่รู้โผล่มาจากไหนทำให้อับอายอย่างหนักข้ามุมปากแทบกลั้นยิ้มไม่อยู่เจ้ามีความสามารถขนาดนั้นครั้งสุดท้ายที่มีคนหยิ่งยโสกับข้าชื่อเจ้าจื่อตอนนี้น่าจะอยู่ในคุกเป็นที่ระบายของคนอื่นเจ้าลองดูได้สตรีชั้นสูงกัดฟันพูดว่าอืมข้าจะรอเจ้าข้าดึงกระดาษทิชชู่จากจานข้างๆเช็ดมือแล้วโยนทิชชู่ลงบนหน้าชายที่บนพื้นเดินกลับไปนั่งโซฟาอย่างสบายใจข้าไม่คิดว่ายังไม่ถึงเมืองหลินยวนก็มีคนข่มขู่ข้าแล้วข้าอยากเห็นจริงๆว่ามาถึงเมืองหลินยวนจะมีผลอะไรชายที่บนพื้นรู้ว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าจึงเลือกอดทนสตรีชั้นสูงและพี่เลี้ยงช่วยพยุงเขาทำความสะอาดเสื้อผ้าเขาสายตาที่มองข้าเต็มไปด้วยความแค้นชายคนนั้นส่งสายตาให้สตรีชั้นสูงทั้งสองพาลูกสาวไปที่ที่นั่งส่วนตัวชายคนนั้นหยิบโทรศัพท์เริ่มติดต่อคนขณะนั้นหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยสั่งให้คนเก็บกวาดรอบๆผู้ชมรอบๆก็แยกย้ายหัวหน้าทีมเดินมาหาข้าลดเสียงพูดว่านายทหารลีข้ามองเขาไม่คิดว่าหัวหน้าทีมจะรู้จักข้านี่น่าจะเป็นผู้บริหารของบริษัทในเมืองหลินยวนสตรีชั้นสูงเป็นน้องสาวของเจ้าของบริษัทนั้นผู้บริหารสูงแค่ไหน สูงสักสามสี่ชั้นหรือข้าถามยิ้มยิ้มขนาดน่าจะด้อยกว่ากลุ่มจางซื่อมากแต่ก็มีอิทธิพลอยู่บ้างหัวหน้าทีมยิ้มอย่างเก้อเขินเตือนว่าเขาน่าจะทำให้ทั้งสองขุ่นเคืองแต่ข้าไม่สนข้ามาจากเมืองมือเหล็กแน่นอนว่าต้องปกป้องหลินยวนขอบคุณข้าตอบแทนน้ำใจพยักหน้ายิ้มแล้วหลับตาพักผ่อนไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเรือเหาะบินถึงน่านฟ้าเมืองหลินยวนเมืองหลินยวนเป็นเมืองชายฝั่งใหญ่กว่าเมืองมือเหล็กเกือบสามเท่าใจกลางเมืองมีเหวลึกขนาดใหญ่ทางเข้ามืดมิดลึกล้ำข้างบนมีป้อมเหล็กเมืองเต็มไปด้วยความรู้สึกทันสมัยและมีชีวิตชีวาเมื่อเรือเหาะเข้าใกล้เมืองสิบกว่ากิโลเมตรข้าสัมผัสได้ถึงพลังน่าสะพรกลกลัวที่ครอบคลุมทั้งเมืองพุ่งมาที่เรือเหาะเป็นพลังตรวจสอบทำให้ข้ารู้สึกเหมือนไร้ที่ซ่อนนี่คือค่ายกลป้องกันเมืองหลินยวนกลัวว่าผู้ที่แข็งแกร่งระดับพื้นดินก็ต้องระวังบ้างเพิ่งออกจากประตูข้าเห็นกลุ่มคนสายตาคมกริบแม้ไม่สวมชุดกองทัพจินยวนแต่ดูออกทันทีเป็นทหารจินยวนจากเขตทหารว่านเรินนักรบตอนที่รองผู้บัญชาการโทรหาข้าข้าบอกว่าอยากไม่ดึงดูดความสนใจมิฉะนั้นคงไม่มาเพื่อท่องเที่ยวและนั่งเรือเหาะด้วยตัวเองคงใช้เรือเหาะทหารหรือบินมาเองดังนั้นคนที่เขตทหารว่านเริ่นส่งมารับข้าปลอมตัวทั้งหมดขณะนั้นคนจากเขตทหารว่านเริ่นจำข้าได้เตรียมเข้ามาต้อนรับแต่ไม่ทันได้ก้าวกลุ่มคนจากหน่วยบังคับใช้กฎหมายผลักฝูงชนมาถึงด้านหน้าสตรีชั้นสูงเดินมาเร็วพูดอะไรบางอย่างกับหัวหน้าทีมบังคับใช้กฎหมายอย่างดุร้ายแล้วชี้มาที่ข้าหัวหน้าทีมบังคับใช้กฎหมายพาคนมาหลายคนขวางข้าที่บันไดหน้าจับกุมเดินไปกับเราน่าจะเป็นสตรีชั้นสูงบอกคนพวกนี้ว่าข้ามีฝีมือแข็งแกร่งพวกเขาไม่กล้าเข้ามากดข้าลงพื้นแต่ล้อมข้าด้วยความระวังเพราะไม่ว่าข้าจะต่อต้านกฎหมายหรือไม่พวกเขาไม่อยากเสียเปรียบสายตาของทหารจินยวนจับจ้องที่ข้าเมื่อเห็นข้าถูกหน่วยบังคับใช้กฎหมายจับตามองพวกเขาจะเข้ามาทันทีข้าส่งสายตาให้พวกเขาห้ามพวกเขา ไอ้ตัวเล็กๆแค่นี้ถ้าลงมือตอนนี้จะจับตัวใหญ่ข้างหลังได้ยากสุดท้ายอาจลงเอยด้วยการจัดการลูกจ้างชั่วคราวนักรบถูกสายตาของลีมู่หยุดไว้มองหน้ากันแต่เข้าใจความหมายของข้าข้าส่งมือทั้งสองให้อย่างเต็มใจแน่นอนว่าข้าต้องไปกับพวกเจ้าเมื่อเห็นข้าส่งตัวหัวหน้าทีมบังคับใช้กฎหมายงงเล็กน้อยแต่ถอนหายใจโล่งอส่งสายตาให้คนอื่นมีคนเข้ามาใส่กุญแจมือบังคับใช้กฎหมายให้ข้ากุญแจมือนี้ยับยั้งพลังชี่ได้แต่สำหรับนักรบระดับสี่หรือห้าขึ้นไปมันแค่ของตกแต่งการทำลายกุญแจมือบังคับใช้กฎหมายถือเป็นการต่อต้านการบังคับใช้กฎหมายเมื่อเห็นข้าถูกทีมบังคับใช้กฎหมายพาไปทหารจินยวนในชุดลำลองมองหน้ากันแล้วแอบตามไปพร้อมหยิบโทรศัพท์รายงานเรื่องนี้ให้รองผู้บัญชาการคู่สามีภรรยานั้นไม่พลาดโอกาสดีพาลูกสาวที่ร้องไห้จนหลับขึ้นรถหรูของตัวเองตามรถของทีมบังคับใช้กฎหมายไปที่หน่วยบังคับใช้กฎหมายเมืองหลินยวนเป็นเมืองชายฝั่งอากาศน่ารื่นรมอากาศเหมือนนุ่มนวลกว่ารถบังคับใช้กฎหมายวิ่งผ่านสะพานลอยข้านั่งในรถบังคับใช้กฎหมายมองเกาะในแสงแดดไกลๆรู้สึกว่าสวยกว่าเมืองมือเหล็กมากโดยเฉพาะบนเขาที่มีอาคารมากมายถนนกว้างทอดยาวไปบนเขาข้างล่างมองเห็นเมือง สภาพแวดล้อมอยู่อาศัยดีจริงๆถ้าอยู่ที่นี่ได้ในอนาคตคงเป็นความสุขรถบังคับใช้กฎหมายมาถึงหน่วยบังคับใช้กฎหมายดูเหมือนที่นี่ไม่เล็กคนหลายคนลงจากรถตะโกนใส่ข้าพาลีมู่เข้าไปในห้องสอบสวนรถของสตรีชั้นสูงและผู้บริหารตามมาทันทีทั้งสองลงจากรถเข้าหน่วยบังคับใช้กฎหมายเหมือนบ้านตัวเองท่าทางมั่นใจขึ้นถือโทรศัพท์ที่กำลังโทรใบหน้าเต็มไปด้วยความแค้นเหมือนอยากกินข้าดิบๆไม่นานชายวัยกลางคนหน้าตาคล้ายคนเมดิเตอร์เรเนียนหัวหน้าหน่วยบังคับใช้กฎหมายเดินมาระหว่างทางเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายต่างเคารพเรียกเขาว่าหัวหน้าเจ้าหัวหน้าเจ้าคนนี้แทบไม่มองคนที่ทักทายแค่พยักหน้าเล็กน้อยมาถึงหน้าผู้บริหารและสตรีชั้นสูงผู้บริหารร้องไห้ด้วยความโกรธพี่เขยท่านต้องช่วยผมด้วยหัวหน้าเจ้า มองเสื้อผ้าและผมที่สกปรกของผู้บริหารขมวดคิ้วทันทีกลายเป็นแบบนี้พาคนกลับมาแล้วใช่ไหมใช่ผู้บริหารพยักหน้าชี้ไปทางที่ข้าถูกพาเข้าไปวางใจเข้ามาแล้วหนีไม่ได้แน่เอาครึ่งชีวิตเขาก่อนหัวหน้าเจ้าพยักหน้าพาทั้งสองเดินเข้าไปปากพูดอย่างไม่ยี่หระหัวหน้าเจ้าพาทั้งสองมาถึงหน้าสำนักงานในเขตบังคับใช้กฎหมายเจอกับหัวหน้าทีมหนึ่งที่กำลังสวมเสื้อแจ็คเก็ตออกมาหัวหน้าเจ้ายิ้มทันทีลาวทรงรบกวนเจ้าอีกแล้วหัวหน้าทีมที่เรียกว่าลาวทรงเดินไปทางห้องสอบสวนยิ้มว่าบังคับใช้กฎหมายเพื่อสาธารณะพูดอะไรถึงรบกวนหัวหน้าเจ้ายื่นมือตบหลังกัปตันทรงสองครั้งอย่างเป็นมิตรใช่แล้วถ้าจะว่าลำบากต้องเป็นทีมหนึ่งของเจ้าโบนัสเดือนนี้ข้าคิดว่าไม่ใช่ของเจ้าไม่ได้กัปตันทรงยิ้มกว้างโอ้ความลำบากของเราที่หัวหน้าเจ้าเทพแห่งโชคลาภเห็นเป็นโชคของเราจริงๆหัวหน้าเจ้าพยักหน้าติดๆง่ายๆขณะนั้นทั้งหลายมาถึงหน้าห้องสอบสวนกัปตันทรงหยุดถามยิ้มยิ้ม ไม่รู้ว่า หัวหน้าเจ้าต้องการผลลัพธ์แบบไหนสตรีชั้นสูงข้างๆทนไม่ไหวรีบพูดว่าร้ายแรงสุดได้แค่ไหนเอาชีวิตเขาได้หรือไม่กัปตันทรงลำบากใจเล็กน้อยโอ้เรื่องนี้พูดยากแต่ข้าจะตรวจสอบตัวตนของเขาก่อนนักรบระดับเจ็ดหรือแปดมักมีภูมิหลังไม่ธรรมดาถ้าเขาไม่มีพื้นหลังก็จัดการได้ตามใจหัวหน้าเจ้าพยักหน้ากัปตันทรงไม่ต้องลำบากใจใช้สิทธิสูงสุดตัดสินไปเลยทั้งสองหัวเราะบรรยากาศผ่อนคลายมากแต่หลังจากนั้นกัปตันทรงปรับท่าทีชี้ให้ทุกคนตามเขาเข้าไปเขาจัดเสื้อผ้าทำหน้าตาหน้าเกรงขามผลักประตูเข้าไปในห้องสอบสวนเมื่อเข้าห้องสอบสวนใบหน้าแสดงออกถึงความน่าเกรงขามผลักประตูเดินเข้าไปในห้องสอบสวนทันทีที่เข้าห้องสอบสวนฉันถูกจัดให้ไปนั่งบนเก้าอี้แข็งในที่โล่งตรงกลางไม่มีกระจกหรืออะไรกั้นบนโต๊ะเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายหลายคนกำลังตะโกนถามฉันเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินมาหาทีมงานส่งเตือนด้วยเสียงเบาว่าตรวจสอบตัวตนได้แล้วเป็นหนึ่งในทายาทของตระกูลเทียสู้เฉิงแต่ตระกูลนั้นเสื่อมถอยลงและก่อนหน้านี้ยังถูกขับออกจากตระกูลตอนนี้เป็นนักเรียนมัธยมปลายของโรงเรียนเฮยสุยมีพรสวรรค์ระดับ S ได้แชมป์การต่อสู้ครั้งแรกในหุบเวตัวตนอื่นๆยังตรวจสอบไม่ได้ชั่วคราวทีมงานส่งพยักหน้าหันกลับไปมองนายเจ้าเฉาส่งสายตาที่เหมือนจะบอกอะไรบางอย่างผู้บริหารและภรรยาคนสวยก็ตื่นเต้นขึ้นมาไม่แปลกใจที่มีความสามารถที่แท้ก็เป็นแชมป์การต่อสู้ครั้งแรกและยังมีพรสวรรค์ระดับ S แต่ในสายตาของพวกเขาถ้าไม่มีแบ็คเขาก็เป็นแค่ของเล่นทีมงานส่งส่งสายตาให้เจ้าหน้าที่ในห้องเหลือเพียงคนสนิทของทีมงานส่งคนอื่นๆออกไปหมดจากนั้นกล้องวงจรปิดที่มุมกำแพงก็ดับลงพร้อมกันประตูห้องถูกล็อกฉันยังคงมองทุกอย่างอย่างสงบมุมปากยังมีรอยยิ้มเล็กน้อยผู้บริหารและภรรยาคนสวยเห็นสีหน้าฉันก็รู้สึกไม่พอใจมากทีมงานส่งยิ้มพูดกับฉันว่าดูเหมือนนายจะไม่กลัวเลยฉันยิ้มแล้วบอกว่าฉันกลัวอะไรในโถงทางเดินนายไม่บอกว่าทำเพื่อความยุติธรรมเหรอฉันก็เลยวางใจแต่ฉันอยากถามหน่อยผู้ชายคนนี้เป็นคนลงมือโจมตีฉันก่อนทำไมเขาไม่ต้องสวมกุญแจมือทีมงานส่งและคนอื่นๆเริ่มคุยกันไม่คิดว่าการได้ยินของฉันจะดีขนาดนี้ภรรยาคนสวยที่กอดเด็กอยู่จู่ๆก็ยิ้มเยาะนายโง่จริงๆถึงตอนนี้แล้วยังไม่เข้าใจว่าเราคือคนตัดสินทีมงานส่งตอนนี้ก็ถอดเสื้อนอกออกพลังที่แท้จริงเริ่มรวมตัวอย่างช้าๆในฐานะหัวหน้าทีมบังคับใช้กฎหมายนักสู้ระดับเก้าดาวเขารู้ว่าถ้าจะลงโทษฉันต้องลงมือด้วยตัวเองฉันเห็นดังนั้นก็พูดเสริมกับทีมงานส่งว่าฉันเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรชอบบันทึกเสียงและวิดีโอสถานการณ์ตอนนั้นฉันบันทึกไว้หมดแล้วนายไม่อยากดูหน่อยเหรอเพื่อทำความเข้าใจเหตุการณ์และตอนนี้ฉันก็กำลังบันทึกอยู่ฉันถามจบรอยยิ้มของทีมงานส่งเต็มไปด้วยเจตนาค่ะนายบันทึกได้ตามสบายเลยถ้าบันทึกนั้นออกจากกรมบังคับใช้กฎหมายได้ฉันส่งเหรินถงจะยอมไม่มีหมัดโอ้โหฉันยกขาคร่อมพูดด้วยความแปลกใจดูเหมือนนายจะคิดว่าตัวเองมีอำนาจไม่น้อยเลยท่าทางไม่กลัวสักนิดของฉันทำให้คนอย่างนายเจ้าเฉาและทีมงานส่งโกรธจนควันออกหูคนแบบพวกเขานอกบ้านเคยพยองมาแปดทิศไม่คิดว่าเด็กหนุ่มที่กำลังจะตายจะยังไม่มีความกลัวเลยสักนิดอารมณ์ของพวกเขาถูกฉันเยาะเย้ยทุกประโยคขี้เกียจคิดถึงเหตุผลโกรธแบบบริสุทธิ์ดังนั้นทีมงานส่งไม่พูดพร่ำเดินมาหาฉันพลังที่แท้จริงระเบิดออกมาฝ่ามือหนึ่งตบมาที่หัวฉันฉันก็ไม่ทำให้เขาผิดหวังรอยยิ้มหายไปตะโกนต่ำๆว่าการผลิตภาคต่อของเทียนเว่ยต้องใช้เวลาวิดีโอนี้สอดคล้องกับบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถ้ายานจู่ทนรอไม่ไหวคลิกที่มุมซ้ายล่างของเบราว์เซอร์อูคงค้นหาความตายของนักบุญเพื่อดูตอนต่อไปก่อนใครวิธีที่ผู้ชายขอโทษครั้งแรกคือการใช้ทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดเทียนเว่ยได้ยินเพียงเสียงตูมความกดดันที่ไม่อาจต้านทานได้ลึกลงไปทีมงานส่งสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวรูม่านตาหดตัวลงทันทีรีบระดมพลังที่แท้จริงอย่างบ้าคลั่งใช้เคล็ดวิชาตัวเองเกราะทองเหล็กพัดความเร็วในการรวมพลังป้องกันนั้นเร็วจริงชั่วพริบตาพลังสีทองพุ่งออกมาแต่พบว่าไม่มีประโยชน์วินาทีที่ความกดดันลึกลงไปทีมงานส่งทั้งตัวเหมือนของเล่นพลาสติกที่ถูกเครื่องอัดบีบขาทั้งสองบิดเบี้ยวหักทั้งตัวถูกกดลงพื้นอย่างกระทันหันพื้นผิวที่แข็งถูกกัดกร่อนแตกเป็นผงจมลงลึกเพียงแค่คลื่นกระแทกนี้ระเบิดออกมา ทำให้เจ้าเฉาที่ไม่ทันตั้งตัวผู้บริหารและภรรยาคนสวยรวมถึงเด็กหญิงตัวน้อยถูกกระแทกถอยหลังกระแทกเข้ากับกำแพงอย่างแรงเจ้าเฉาและผู้บริหารยังดีหน่อยตัวเองคือนักสู้ระดับสูงถูกกระแทกแค่บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ภรรยาคนสวยและเด็กหญิงนั้นแย่โดยเฉพาะภรรยาคนสวยทิ้งรอยบุ๋มรูปคนไว้บนกำแพงมือเท้าถูกกระแทกหักอวัยวะภายในคงบาดเจ็บหนักแม้แต่เสียงร้องก็เปล่งไม่ออกห้องที่สมบูรณ์กลายเป็นซากครึ่งหนึ่งในพริบตาฉันสะบัดข้อมือแตะกุญแจมือจากนั้นใช้มือปัดควันฝุ่นที่ลอยขึ้นเดินมาหาทีมงานส่งตอนนี้ทีมงานส่งขาทั้งสองเสียหายร่างกายส่วนบนท่าไม่ใช่พระระดับเก้าเคล็ดวิชาป้องกันตัวของนักสู้คงกลายเป็นโคลนไปแล้วเขากระอักเลือดออกมาด้วยลมหายใจแผ่วเบาดวงตาคู่หนึ่งเต็มไปด้วยความกลัวและไม่อยากเชื่อมองมาที่ฉันส่วนฉันคว้าผมของเขายกหัวเขาขึ้นเล็กน้อยนายคิดว่าการบันทึกของฉันจะออกจากกรมบังคับใช้กฎหมายได้ไหมทีมงานส่งไม่เคยคาดคิดว่าความแข็งแกร่งของฉันจะร้ายกาจขนาดนี้ไม่ขยับเลยแค่สองคำก็ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสเขาคิดไม่ออกเลยว่าโดนอะไรตีเขาคือหัวหน้าทีมของกรมบังคับใช้กฎหมายที่นี่คือกรมบังคับใช้กฎหมายหรือว่าหลี่มู่เป็นพวกนอกกฎหมายหรือว่าเขาเป็นคนของสมาคมสวรรค์เขาเคยได้ยินมาอัจฉริยะที่โดดเด่นมักถูกสมาคมสวรรค์จับตามองการเผชิญหน้าก็แค่เรื่องของเวลาหลี่มู่ที่มีความแข็งแกร่งแบบนี้หรือว่าถูกสมาคมสวรรค์กลืนกินไปแล้วถ้านายแค่ถามเหตุการณ์สักคำฉันคงไม่โกรธขนาดนี้ไม่ถามอะไรเลยยังปิดกล้องอีกนายเคยคิดถึงราคาที่ต้องจ่ายไหมฉันโกรธจริงๆคนที่มองชีวิตคนอื่นเหมือนหญ้าถ้ามาเจอฉันหลี่มู่เจอคนหนึ่งฉันกำจัดคนหนึ่งทีมงานส่งกลัวจนตัวสั่นพูดอะไรไม่ออกฉันลุกขึ้นเดินไปหานายเจ้าเช้าและคนอื่นๆตอนนี้ภรรยาคนสวยนั้นบ้าไปแล้วไม่คิดว่าฉันจะกล้าลงมือที่นี่และทีมงานส่งยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันในกรมบังคับใช้กฎหมายกล้าตีเจ้าหน้าที่จนเกือบตายยิ่งไม่มีทางปล่อยเขาไปแน่การขอร้องไม่มีประโยชน์อย่ามานะเราเป็นคนของตระกูลซุนถ้านายหนีตอนนี้ยังทันตระกูลซุนไม่มีวันปล่อยนายไปฉันยกมือขึ้นเล็กน้อยตระกูลซุนใช่ไหมงั้นก็เริ่มจากพวกนายนายเจ้าเฉาและคนอื่นๆยังไม่เข้าใจความหมายจู่ๆข้างนอกก็มีเสียงวุ่นวายประตูใหญ่ถูกพังเข้ามาผู้แข็งแกร่งระดับสูงคนหนึ่งนำเจ้าหน้าที่หลายคนบุกเข้ามาในกรมบังคับใช้กฎหมายย่อมมีผู้แข็งแกร่งเป็นพยานการเคลื่อนไหวของฉันที่นี่ดังขนาดนี้ทันทีที่เกิดเรื่องก็ทำให้รองรัฐมนตรีของกองที่หนึ่งตกใจเมื่อเห็นรองรัฐมนตรีเข้ามา นายเจ้าเฉาและคนอื่นๆถอนหายใจด้วยความโล่งอกรองรัฐมนตรีมองทีมงานส่งอย่างเย็นชาจากนั้นสายตาก็จับจ้องมาที่ฉันไม่เคยละสายตายอมจำนนซะอย่าทำให้ฉันต้องเหนื่อยแต่เขายังยืนไม่มั่นคงทหารเจิ้งหยวนกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามา มากถึง ยี่สิบถึงสามสิบ คนบีบห้องจนเต็มในพริบตาล้อมเจ้าหน้าที่ทุกคนไว้รวมถึงรองรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีตกใจทันทีถามว่าพวกนายทำอะไรนักรบเจิ้งหยวนกลุ่มนี้ไม่สนใจเขาแต่หันมาคารวะฉันหลี่หูโห เมื่อได้ยินชื่อนี้รองรัฐมนตรีรู้สึกถึงลางร้ายก่อนใครสมองเหมือนดังครางแต่ฉันนิ่งเหมือนสุนัขแก่ตั้งแต่ฉันก้าวเข้าสู่กรมบังคับใช้กฎหมายก็ใช้สมาร์ทวอทเทคโนโลยีถ่ายทอดสดไปยังเขตทหารว่านเหรินสมาร์ทวอทที่ทหารเจิ้งหยวนใช้ในด้านการสื่อสารแข็งแกร่งกว่าโทรศัพท์มากแม้แต่ในหุบเวก็ยังส่งสัญญาณได้ในที่แบบนี้ทุกภาพที่เกิดขึ้นที่นี่ถูกรองผู้บัญชาการเห็นหมดถ้าพวกเขาไม่ปรากฏตัวก็แปลกในขณะนั้นเสียงหนึ่งรีบร้อนเข้ามาคือรัฐมนตรีของกองที่หนึ่งถงหลงอี้เขาแหวกฝูงชนเดินมาหาฉันฝืนยิ้มบางๆหลี่หูโหผมคือรัฐมนตรีของกองบังคับใช้กฎหมายถงหลงอี้ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าการพบกันครั้งแรกของเราจะเป็นแบบนี้ลูกน้องผมไม่รู้ความขอให้หูโหให้โอกาสไถ่โทษเดี๋ยวผมจะจัดงานต้อนรับผู้จบถงหลงอี้ยื่นมือมาจับมือกรมบังคับใช้กฎหมายเป็นหน่วยกึ่งทหารมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับกองทัพเจิ้งหยวนช่วงก่อนเขาไปที่เมืองเที่ยสู้เฉิงได้เจอไปเถี่ยเว่ยเลยรู้จักฉันแต่ฉันมองเขาด้วยสายตาเย็นชาไม่มีทีท่าจะจับมือบรรยากาศแข็งทื่อทันทีถงหลงอี้ยังคงยื่นมือค้างเหมือนจะรอให้ฉันยอมฉันพูดเย็นชาไม่รู้ความนายคิดว่าลูกน้องนายแค่ไม่รู้ความรอยยิ้มของถงหลงอี้เริ่มหดลงเขาไม่คิดว่าฉันจะไม่ให้หน้าลูกน้องของเขาเป็นยังไงเขาจะไม่รู้ได้ยังไงหลายเรื่องเขาเองที่ยอมให้เกิดมิฉะนั้นจะเอาใจตระกูลใหญ่ได้ยังไงจะได้ประโยชน์จากพวกนั้นได้ยังไงพูดได้ว่าเขาคือร่มเงาใหญ่สุดของคนเลวพวกนี้ดังนั้นเขาถึงไม่ต้องถามอะไรแค่อยากจัดการฉันให้จบลีฮูโหนายเพิ่งมาถึงเมืองหลิงหยวนยังไม่รู้จักที่ทางปล่อยปล่อยกันไปบ้างเถอะวันข้างหน้ายังอีกยาวในแฝงของเขาต่อให้โง่ก็ยังเข้าใจรอยยิ้มของฉันหายไปสิ้นจากนั้นคว้าคอเสื้อถงหลงอี้ดังปังดึงเขามาหาฉันฝูงชนรู้สึกถึงเจตนาฆ่าที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเหมือนอยู่ในกองเลือดแห่งขุนเขาความโกรธของฉันระงับไม่อยู่แล้วถงหลงทั้งตัวสั่นด้วยความโกรธเขาอายุห้าสิบกว่าเคยถูกเด็กหนุ่มคว้าคอเสื้อแบบนี้เหมือนดูหมาเมื่อไหร่ไม่คิดจะให้หน้าเขาสักนิดลีฮูโหถ้าทำเรื่องนี้ใหญ่ฉันกลัวนายจะรับไม่ไหวถงหลงอี้พูดด้วยความเดือดดาลฉันหัวเราะด้วยความโกรธวันนี้ต่อให้เป็นผู้อำนวยการฉันก็กล้าท้าทายถ้าตำแหน่งของเขาฉันหลี่มู่จะไปนั่งสักสองสามวันถงหลงอี้พยักหน้าติดๆยิ้มเยาะดีดีดีหวังว่านายจะบ้าแบบนี้ต่อไปแค่หูโหตัวหนึ่งคิดว่าตัวเองยังไม่ทันพูดจบร่างสูงใหญ่เดินเข้ามาแม้ฉันไม่เคยเจอตัวจริงแต่ก่อนมานี้เห็นวิดีโอและภาพถ่ายแล้วคือว่านเหรินที่เคยติดต่อผ่านวิดีโอกับฉันผู้บัญชาการชวีฝูเมื่ออันซินปรากฏตัวอุณหภูมิในห้องลดลงฉับพลันเหมือนหนาวลงสิบกว่าองศาแม้แต่ฉันยังขนลุกผู้แข็งแกร่งระดับหกดาวพรสวรรค์คุณสมบัตินักรบระดับ เอส เอส ได้ยินว่าความแข็งแกร่งเหนือกว่าผู้บัญชาการใหญ่เขตว่านเหรินรองผู้บัญชาการอันรองรัฐมนตรีข้างๆช็อกไปเลยอันซินมองถงหลงอี้เสียงเหมือนมาจากนรกนำพาความหนาวเย็นราวกับมีตัวตนนายคิดว่าเขาบ้าถงหลงอี้ช็อกในพริบตารองผู้บัญชาการเขตว่านเหรินมาด้วยตัวเองได้ยังไง นี่หลี่มู่ไม่ใช่แค่หูโหของเขตทหารหมิงจูเหรอไม่ใช่ลูกน้องของหวังหลงเฉิงเหรอหวังหลงเฉิงตัวเองก็แค่รองผู้บัญชาการเขตทหารเป็นเขตว่านเหรินที่เพิ่งก่อตั้งทำไมถึงกล้าออกมาให้การสนับสนุนหลี่มู่เขามองความสัมพันธ์นี้ไม่ออกแม้เขาจะมีเส้นสายแข็งแกร่งแต่ไม่ว่ายังไงกลุ่มทุนและตระกูลก็แสวงผลประโยชน์ของตัวเองถ้าดูที่อิทธิพลเดี่ยวๆไม่มีใครสู้กองทัพเจิ้งหยวนได้ถ้าถูกเจิ้งหยวนจับจุดอ่อนอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่จับตัวพวกเลวๆเหล่านี้ให้หมดเมื่ออันซินสั่งกองทัพเจิ้งหยวนกรูเข้ามาจับตัวทุกคนรวมถึงถงหลงอี้ควบคุมทุกคนในที่เกิดเหตุถงหลงอี้ย่อมมีคนหนุนหลังแม้แต่อันซินก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะลึกแค่ไหนแต่พวกเขาอยากจัดการคนเหล่านี้มานานแล้ววันนี้มีหลี่มู่ดูเหมือนหลี่มู่ยืมเรื่องของเขาแต่จริงๆแล้วคือกองทัพว่านเหรินต้องยืมเรื่องของหลี่มู่ถ้าฉันแตะต้องจุดสำคัญของตระกูลใหญ่เจิ้งหยวนอาจไม่สนับสนุนฉันถึงที่สุดแต่หลี่มู่คือใครคนที่เปลี่ยนสามเมืองหลิวหยุนและผู้สร้างเคล็ดวิชาดาบใบไม้ร่วงบริษัททหารเสนอมือกล้าตายแห่งสมบัติเข็มทิศวันนี้ถงหลงอี้ไม่กล้าพูดอะไรอีกถูกจับตัวไปอย่างว่านอนสอนง่ายคนอื่นจะกล้าขัดขืนได้ยังไงนายเจ้าเช้าตอนนี้มึนงงไปหมดเขาไม่เคยเจออันซินยิ่งไม่รู้ว่าเรื่องนี้ไปถึงรองผู้บัญชาการเขตทหารได้ยังไงตัวเองแค่ช่วยญาติจัดการคนทำไมถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่และคนที่มึนงงที่สุดคงเป็นคู่สามีภรรยาผู้บริหารและภรรยาคนสวยตอนนี้พวกเขาไม่กล้าแม้แต่ร้องเจตนาฆ่าของเจิ้งหยวนหนักหนาเกินไปโดยเฉพาะรองผู้บัญชาการคนนี้หลังจากเข้ามาห้องนี้เหมือนเข้าสู่ฤดูหนาวในความรู้สึกของพวกเขาคือเจตนาฆ่าเมื่อทุกคนถูกจับตัวไปอันซินหันมาหาฉันยิ้มบางๆหลี่หูโหทำให้คุณลำบากแล้วฉันมาไม่ช้าไปใช่ไหมใบหน้าฉันไม่แสดงอะไรแต่ในใจคิดวายร้ายเจ้าเล่ห์คงถึงนานแล้วแต่ไม่ยอมออกมารอให้ถงหลงอี้มาท้าทายฉันแต่ฉันก็เข้าใจวิธีของอันซินจากนั้นฉันคารวะอันซินรบกวนรองผู้บัญชาการอันมาด้วยตัวเองนี่มันอะไรกันฉันยังไม่ได้ขอบคุณที่ช่วยเมืองหลิงหยวนจับตัวคนเลวพวกนี้อันซินยิ้มพูดถึงเรื่องนี้ฉันถามรองผู้บัญชาการอันคำพูดเมื่อกี้ของฉันไม่ใช่พูดเล่นการบังคับใช้กฎหมายต้องไม่ใช่บ้านหลังสุดท้ายของประชาชนเมื่อความน่าเชื่อถือของสาธารณชนลดลงจะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อกองทัพเจิ้งหยวนดังนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังถงหลงอี้ฉันต้องสืบต่อไปไม่รู้ว่ากองทัพว่านเหรินยินดีให้การสนับสนุนหรือไม่อันซินไม่คาดคิดว่าฉันที่ยังหนุ่มแน่นจะเฉียบคมขนาดนี้เพิ่งเจอกันก็ทำให้รองผู้บัญชาการอย่างเขาต้องตื่นตัวทันทีที่ต้องให้ทีมแสดงจุดยืนดังนั้นอันซินพยักหน้าอย่างจริงจังไม่คิดว่าหลี่หูโหที่ยังเยาว์วัยจะมีความกล้าและวิสัยทัศน์ขนาดนี้กองทัพว่านเหรินของเราจะยืนหยัดเคียงข้างนายอย่างแน่วแน่อันซินพูดจบแล้วมองรอบๆลดเสียงลงเล็กน้อยที่นี่ไม่สะดวกคุยกลับไปที่กองทัพก่อน มีอะไรค่อยคุยกันบนรถฉันพยักหน้าแล้วตามอันซินออกจากกรมบังคับใช้กฎหมายกรมบังคับใช้กฎหมายตอนนี้ถูกล้อมโดยกองทัพเจิ้งหยวนจนแน่นขนาดดูเหมือนคำพูดของอันซินเมื่อกี้คงเชื่อถือได้ฉันตามอันซินขึ้นรถทหารของเขาเราทั้งคู่นั่งที่เบาะหลังเมื่อขึ้นรถฉันถามอันซินรองผู้บัญชาการอันเกี่ยวกับภูมิหลังของถงหลงอี้คุณรู้มากแค่ไหนอันซินได้ยินหลี่มู่ขึ้นรถแล้วยังถามเรื่องถงหลงอี้ต่อก็รู้ว่าหลี่มู่มาที่เมืองหลิงหยวนด้วยจุดประสงค์ที่แท้จริงจึงไม่มีอะไรต้องปิดบังอีกดังนั้นจึงไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังอีกต่อไป เมืองเหนือและจงซานสามสำนักงานใหญ่บังคับใช้กฎหมายมีสำนักงานระดับหนึ่งมากกว่ายี่สิบแห่งและสำนักงานระดับสองเกือบพันแห่งโดยสำนักงานใหญ่บังคับใช้กฎหมายเมืองเหนือใหญ่ที่สุดส่วนถงหลงอี้คนนี้เป็นรัฐมนตรีของสำนักงานระดับหนึ่งภายใต้สำนักงานใหญ่บังคับใช้กฎหมายจงซานก่อนเขาจะได้ตำแหน่งนี้เขาเป็นผู้ช่วยของอดีตรัฐมนตรีสำนักงานใหญ่จงซานรัฐมนตรีของสำนักงานใหญ่บังคับใช้กฎหมายจงซานคือบุคคลชั้นกลางรุ่นที่สองของตระกูลลู่ฉันถามตรงๆตระกูลลู่ในเมืองหลิงหยวนมีหลักฐานยังไงอันซินคิดสักพักน่าจะเป็นตระกูลระดับกึ่งหนึ่งสองสามปีนี้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วตระกูลลู่มีอย่างน้อยสูตรลับยาวิญญาณคุณภาพสูงสี่ชนิดโดยเฉพาะของเหลวพลังวิญญาณคุณภาพสูงขายดีที่สุด ในอุตสาหกรรมยาวิญญาณมีน้ำหนักไม่น้อยแม้แต่กองทัพเจิ้งหยวนก็ต้องซื้อจากพวกเขาในปริมาณมากฉันเข้าใจคร่าวๆแล้วตระกูลที่ครอบครองยาวิญญาณนั้นจัดการยากที่สุดเพราะพวกเขามีอำนาจในหุบเหวด้วยสามารถเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพัฒนาพลังงานในหุบเหวมีเพียงตระกูลแบบนี้ที่จะแย่งชิงการพัฒนาพลังงานกับกองทัพเจิ้งหยวนแต่ฉันแอบยิ้มของเหลวพลังวิญญาณคุณภาพสูงของตระกูลลู่ไม่รู้ว่าสูงแค่ไหนจะสูงกว่าพลังรวมของฉันได้หรือไม่เมื่อมาถึงกองทัพฉันอยากเล่นคนเดียวสักพักจึงให้อันซินไปทำงานของเขาฉันตรงไปที่หน้าต่างภารกิจในห้องโถงฐานพี่สาวที่หน้าต่างยิ้มน่ารักแล้วบอกสวัสดีตอนบ่ายต้องการรับภารกิจหรือไม่ฉันรู้สึกคำคำพูดนี้เหมือน เอ็น พี ซี เลยมีภารกิจสำรวจพื้นที่มืดระดับแปดหรือสูงกว่านี้ไหมฉันอยากรับเองคนเดียวเดี๋ยวนี้เลยพี่สาวตกใจจนปากอ้าค้างพร้อมชี้ให้ฉันสแกนสมาร์ทวอทที่จุดตรวจสอบเพื่อตรวจข้อมูลของฉันพร้อมเตือนว่า พื้นที่มืดระดับนี้อันตรายมากและทีมที่ทำภารกิจระดับแปดขึ้นไปมีน้อยจะให้ติดต่อทีมอื่นให้ไหมรอให้คุณนัดเวลากันแล้วไปด้วยกันแม้กองทัพว่านเหรินจะมีคนมากแต่นักรบระดับสาม สี่และห้าดาวยังเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดระดับหก เจ็ดถือเป็นชั้นกลางแล้วแต่พี่สาวยังพูดไม่จบก็ตัวสั่นกระทันหันดวงตาคู่หนึ่งมองฉันด้วยความตกใจข้อมูลบนคอมพิวเตอร์แสดงว่าเด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีตรงหน้าเป็นถึงหูโหและขาดแค่หนึ่งร้อยแต้มเกียรติยศก็จะเลื่อนเป็นหูโหระดับกลางหูโหระดับกลางวัยสิบแปดปีเธอยังจะจัดทีมให้เขาอีกขอบคุณไม่ต้องฉันจะออกไปเดินเล่นเองจะระวังฉันยิ้มบอกให้เธอรีบจัดการภารกิจให้รับไปเลยพี่สาวพยักหน้าตื่นตระหนกมือเท้าคล่องแคล่วจัดเตรียมแต่สายตาฉันเหลือบมองไปเห็นจอภารกิจใหญ่ทันทีที่บอกให้หยุดเดี๋ยวภารกิจคุ้มครองนักวิจัยสำรวจนี้เป็นของสถาบันวิจัยเหรอใช่ นี่คือภารกิจคุ้มครองที่นักวิจัยของเราขอถือเป็นการสำรวจพื้นที่มืดด้วยพี่สาวอธิบายดูว่านักวิจัยที่สมัครมีใครบ้างฉันพูดจบพี่สาวเปิดรายละเอียดรายชื่อเมื่อเห็นชื่อด้านบนฉันยิ้มทันทีการผลิตภาคต่อต้องใช้เวลาวิดีโอนี้สอดคล้องกับบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถ้ายานจู่ทนรอไม่ไหวสามารถคลิกที่มุมซ้ายล่างของเบราว์เซอร์อูคงค้นหาความตายของนักบุญเพื่อดูตอนต่อไปก่อนใครเนื้อหาน่าตื่นเต้นรออยู่ดูตอนต่อไปก่อนใคร